นี่คือพระลาว ศิลปะล้านช้างที่เทวดามาร่วมสร้าง และอยู่ในดินแดนสยาม พระอินทร์แปง พระพุทธรูปสำคัญอายุ 470 ปี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรล้านช้าง พระอินทร์แปงสร้างขึ้น ณ วัดป่าสักหลวง ปัจจุบันคือวัดอินทร์แปง ตั้งอยู่ ณ ประเทศลาว ได้ถูกอัญเชิญมาจากเวียงจันทน์ในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อคราวสงครามเจ้าอนุวงศ์ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าให้มาประดิษฐาน ณ วัดเสนาสนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดเก่าแก่อายุ 446 ปี ตามพงศาวดาร ก่อนจะกลายมาเป็นวัดร้าง หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยา ในตำนานการสร้างได้กล่าวไว้ว่า ในขณะที่สร้างองค์พระอยู่นั้น ทางวัดและชาวบ้านต่างช่วยกันทำ โดยช่างฝีมือที่ดีที่สุดในขณะนั้น แต่ก็พบกับอุปสรรค อย่างไรก็ตาม ก็ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ผ่านมาหลายวัน ได้มีชีปะขาวตนหนึ่ง ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่ามาจากไหน ได้มาขอช่วยสร้างองค์พระ พอตอบตกลง กลับพบเห็นว่ามีชีปะขาวหลายตน ต่างมาช่วยกันสูบเตาหลอม ในท้ายที่สุดการหล่อพระก็สำเร็จด้วยดี หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นชีปะขาวอีกเลย เมื่อชาวบ้านมาดูก็พบว่าพระพุทธรูปมีความสวยงามยิ่งนัก และที่ประหลาดใจก็คือ ตรงพระพักตร์ไม่เหมือนกับบล็อกที่ทำไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม ชาวบ้านที่เห็นความอัศจรรย์ต่างกล่าวขานกันว่า พระอินทร์ได้จำแลงกายลงมา มาช่วยสร้างพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้ จึงพากันถวายพระนามว่า พระอินทร์แปง